เอ็มมานูเอล เปอตีตำนานอาร์เซนอลเผย 3 ปัจจัยอาร์เซนอลมีลุ้นแชมป์ลีก แม้ตามหลังลิเวอร์พูลเอ็มมานูเอล เปอตีอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศส เชื่อมั่นว่าอาร์เซนอลยังมีโอกาสแซงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แม้ว่าปัจจุบันไอ้ปืนใหญ่จะตามหลัง หงส์แดงอยู่ 6 คะแนน และแข่งมากกว่า 1 นัด เปอตีระบุถึง 3 เหตุผลสำคัญที่ทำให้เขามองว่าอาร์เซนอลยังมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลได้แก่ โปรแกรมการแข่งขัน การกลับมาของผู้เล่นตัวหลักจากอาการบาดเจ็บ และปัญหาในแนวรับของลิเวอร์พูล ใช่ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ได้ และผมจะบอกว่าทำไมเปอตีกล่าวลิเวอร์พูลและทีมอื่นๆ ต้องรับมือกับการแข่งขันหลายรายการ ในขณะที่อาร์เซนอลมีนักเตะระดับท็อปที่กำลังจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ พร้อมกับสภาพร่างกายที่สดกว่า เปอตียังชี้ว่าอาร์เซนอลมีข้อได้เปรียบจากการที่พวกเขาตกรอบในฟุตบอลถ้วยในประเทศไปแล้วทำให้สามารถโฟกัสไปที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้เปอตียังกล่าวถึงสถานการณ์ของลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลดูไม่มั่นคงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาเสียประตูบ่อย และแนวรับเริ่มมีปัญหา ซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลสามารถใช้เป็นโอกาสได้ ทั้งนี้เขายังระบุเพิ่มเติมว่า การกลับมาของบูกาโยซากา และการเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคม จะช่วยเสริมศักยภาพของทีมในช่วงสำคัญของฤดูกาล